สวัสดีค่ะ นักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Art Eat ของเราวันนี้นะคะ พบกับครูโบเช่นเดิมค่ะครูโบพานักเรียนมาสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดนั่นเอง จะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องจิตรกรรมไทย ศิลปะวัฒนธรรมมรดกของไทยกันนะคะ
บทเรียนที่ 1 ลายไทยขั้นพื้นฐาน จะเห็นได้ว่าลวดลายไทยที่นำมาตกแต่งตามสถาปัตยกรรม บ้านเรือน และสิ่งของเครื่องใช้ มีหลายรูปแบบหลายประเภทนะคะ ยกตัวอย่าง ลายกระจัง ลายประจำยาม ลายดอก ลายพุ่ม ลายกระหนก3ตัว ซึ่งลายเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแม่ลายค่ะ เพราะสามารถนำมาประดิษฐ์ให้เป็นลวดลายต่างๆได้อีกมากมาย วันนี้ครูโบจะให้นักเรียนเรียนรู้ลายแรกและได้ทดลองฝึกเขียนด้วยนะคะ นั่นก็คือลายกระจังใบเทศนั่นเองค่ะ มีลักษณะแบบนี้ อธิบายลักษณะของแม่ลายกระจังให้เข้าใจเพิ่มเติมนะคะ แม่ลายกระจังเป็นแม่ลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟันปลา ตาอ้อย หรือดอกบัว เป็นแม่ลายที่ประดิษฐ์หรือเขียนขึ้นภายในรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แม่ลายกระจังนี้เป็นลวดลายที่แสดงเฉพาะด้านหน้าค่ะ ไม่นิยมเขียนหรือปั้นให้เห็นด้านข้าง ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปทรงของกลีบบัว และเป็นลายติดต่อซ้ายขวาเขียนเดินตามเส้นขอบลาย ลายที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ด้านบนนะคะ ลายกระจังฟันปลากระจังตาอ้อย กระจังใบเทศ กระจังคอเสื้อ กระจังปฏิญาณ และกระจังรวนค่ะ กระจังตาอ้อยและกระจังใบเทศมีลักษณะที่คล้ายกันมาก นักเรียนสังเกตดูนะคะ ครูโบได้หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ บริเวณฐานของกระจังตาอ้อยจะตัดแคบลงให้มีลักษณะผอมเพรียวมากกว่า กระจังใบเทศจะมีลักษณะอวบอ้วนค่ะ ประโยชน์ของแม่ลายกระจังนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปนักเรียนก็จะเห็นว่าใช้ตกแต่งตามขอบประตูหน้าต่างของโบสถ์วัดวาอาราม แม่ลายกระจังที่ยอดตั้งขึ้นก็จะเรียกว่าบัวหงาย หากยอดลงล่างเรียกว่าบัวคว่ำ หากยอดเอ็นเรียกว่าบัวรวนค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนจะได้ฝึกวาดลายไทยพื้นฐานก็คือลายกระจังใบเทศนั่นเองค่ะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ กระดาษ100 ปอนด์ขนาด A4 เป็นกระดาษแบบเรียบที่ใช้ในงาน drawing หรืองานวาดเส้นค่ะ ความเข้มของดินสอที่ใช้ต้องเป็นดินสอ HB หรือดินสอ 0.5 ก็ได้ค่ะ กบเหลาดินสอคัตเตอร์ ยางลบ กระดาษนิโต้ มีลักษณะกลมๆดังภาพ คล้ายกับกระดาษกาว แต่ชื่อเรียกว่ากระดาษนิโต้นะคะ จะมีความยืดหยุ่นไม่ทำให้งานเสียหายค่ะ 6 กระดาษเช็ดชู่ก็คือเอาไว้เช็ดไม้บรรทัดเวลาเลอะดินสอมากๆ ทำให้สกปรกได้นะคะ ก็สามารถใช้เช็ดได้รักษาความสะอาดเวลาทำงานค่ะ
เราเริ่มจากนำกระดาษนิโต้นะคะ ฉีกกระดาษเพื่อยึดไว้ทั้ง4มุมนะคะ ไม่ให้ขยับเขยื้อนให้กระดาษ100 ปอนด์ของเรายึดกับกระดานสเก็ตค่ะ จากนั้นนักเรียนนำไม้บรรทัดนะคะ มาวัดจากขอบกระดาษด้านบน ลงมาที่จุดที่ 6 ค่ะ วัดกึ่งกลางแล้ววัดซ้าย และขวานะคะ ครูจะไปอย่างง่าย ทำแบบช้าๆ แล้วก็อธิบายทีละขั้นตอนให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายนะคะ ว่าเราจะเริ่มทำอะไรกันก่อน อันดับแรกเราได้เส้นที่ระยะห่างจากด้านบนกระดาษ เส้นแรกห่างมาทั้งหมด 6 เซนติเมตรค่ะ เส้นที่2นะคะก็คือ ความกว้างของความสูงของกระจังของเรา วัดจากเส้นที่1ค่ะ ลงมาที่8 เซนติเมตรมาร์กจุดไว้แล้วทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ลากเข้าหากัน เส้นไปได้เส้นตรงแนวนอน ลักษณะแบบนี้ทั้งด้านบนและด้านล่าง ส่วนตรงนี้ก็คือความสูงของกระจังของเราค่ะ เส้นต่อมาเราวัดจากขอบกระดาษด้านซ้ายมือนะคะ เอาไม้บรรทัดนะคะ ให้ชิดกับขอบกระดาษเลย วัดเข้ามา 10 เซนติเมตรค่ะ วัดด้านบนอย่างนี้นะคะ 10 เซนติเมตร แล้ววัดด้านล่างตรงเส้นที่แนวนอนที่เราวางไว้นะคะ 10 แล้วก็กำหนด มาร์กไว้ จากนั้นก็ลากเส้นตรงแนวตั้งตามจุดที่มาร์กค่ะ นี่คือเส้นที่เรากำหนดว่ากระจังเราจะซ้ายสุดของลายกระจังก็คือเส้นนี้ แล้วนักเรียนขาวัดจากเส้น แนวตั้งของเรานะคะ วัดไปที่ 8 เซนติเมตรค่ะ แล้วมาร์กไว้
ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะ มาที่8เซนติเมตร แบบนี้ ด้านล่าง ก็8เซนติเมตร แล้วเราก็ลากเข้าหากัน เราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือกว้าง8กว้าง8แล้วก็สูง8กว้างคูณยาวพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ8เซนติเมตรและตรงนี้8เซนติเมตรห่างจากขอบด้านบน6เซนติเมตรห่างจากขอบด้านซ้ายมือ10เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จากนั้น นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ มาร์กจุด เราจะตีสเกลเป็นช่องนะคะจากจุดเส้นขอบนี้ ทีละ2นะคะ2 4 6 8ด้านล่างก็เช่นเดียวกันค่ะมาร์กไว้2 4 6แล้วก็8มาร์กเสร็จปุ๊บลากมาบรรจบกัน ได้เส้นตรงแนวตั้ง ทั้งหมดเพิ่มขึ้น3เส้น ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็วัด ตรงนี้เพื่อ mark นะคะ แนวตั้งนะคะ2 4 6 8ฝั่งนี้ด้วยค่ะ2 4 6 8แล้วลากเข้าหา เส้นที่1นะคะจุดที่1เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เราก็จะได้สเกล ลักษณะแบบนี้สเกลทำให้เรารู้จุดว่าเราจะวาดตำแหน่งไหนลากเส้นตำแหน่งตรงไหนจะง่ายขึ้นนะคะครูจะใช้ลักษณะเส้นนี้อธิบายนักเรียนค่ะความกว้างของเขาก็ด้านบนก็คือ8เซนติเมตรความสูงของกระจังของเราก็คือ8เซนติเมตร8คูณ8นั่นเองแล้วครูโบจะสร้าง จากจุดกึ่งกลางด้านบนนะคะ สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นลักษณะว่าขนาดตัวกระจังของเราจะ ลักษณะเช่นนี้คล้ายรูปทรงของกลีบดอกบัว แล้วครูโบจะ ตรงกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนี้คือจุดตรงนี้ใช่ไหมคะลากไปหามุมด้านบนทั้งสองฝั่งค่ะลากเส้นเฉียงไปหาด้านมุมทั้งสองฝั่งไว้นะคะ มุมด้านล่างลงมากึ่งกลางมุมด้านล่างลงมาที่จุดตัดตรงนี้นะคะตามภาพเลยนะคะก็ลากไปที่มุมนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะลากไว้แบบนี้นะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหมคะต่อด้วยค่ะจุดตรงนี้นะคะ ด้านล่างสุดไปตรงนี้ เห็นไหมคะ นักเรียนล่างด้วย ดินสอแบบเบาๆนะคะ นี่คือการตีสเกลเพื่อให้เราวาดกระจังใบเทศของเราได้ง่ายขึ้น ครูขออนุญาตตีเส้นแดงทับเพื่อใช้ในการอธิบายเขียนให้นักเรียนมองผ่านกล้องได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำตามนะครูโบขอทำเป็นเส้นที่ชัดขึ้นเฉยๆของตัวนักเรียนก็ล่างด้วยดินสอค่ะแต่ลงน้ำหนักแบบเบาๆเท่านั้น อันนี้ครูโบทำให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นนะคะ ครูขอทบทวนไปด้วยนะคะ ลากเส้นกรอบของกระจังกว้างคูณยาวอยู่ที่ 8 ด้านบนก็ 8 สูงลงมา แนวตั้งก็ 8 ก็คือ8คูณ8นะคะ จากนั้นก็ ลากเส้นที่เราห่าง กันก็คือ2คูณ2ทุกช่องเลย ทุกช่องจะมีขนาด2คูณ2เนี่ยค่ะ 1ช่องก็คือ2คูณ2ได้ทั้งหมดถ้า8คูณ8เราจะได้ทั้งหมด16ช่องนะคะ แบบลักษณะแบบนี้ เราได้ช่องทั้งหมดเป็นสเกลแล้วครูโบขอกำหนดสีสามเหลี่ยม จัตุรัสแบบนี้นะคะเอ้ยสามเหลี่ยมผืนผ้าด้านเท่าเขาเรียกสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะจุดกึ่งกลางของเราตรงนี้ครูโบขออนุญาต ใช้เครื่องหมายเป็นเลขดีกว่าเส้นที่1แนวตั้งเส้นที่2เส้นที่3 4 5เส้นที่1แนวตั้งด้านล่างนะคะ1 2 3 4 5ที่ลากขึ้นไปเป็นเส้นเดียวกันลักษณะนี้นะคะทางด้านบนและด้านล่างใช้ จุด แทนค่าให้นักเรียนเข้าใจก็คือจุด1จุด2จุด3จุด4จุด5ด้านล่างและด้านบน ส่วนแนวนอนนะคะ A B C D E ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ครูจะได้อธิบายตามแต่ละจุดให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย จากนั้น สเกลของเราได้ทั้งหมดเท่านี้แล้วเราจะเริ่มต่อด้วย สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วของเราเพื่อกำหนด ปริมาตรว่ากลีบดอกบัวเราจะมีขนาด เท่านี้ นี่คือเราจะวาดดอกบัวได้ง่ายขึ้น แล้วหลังจากนั้นจะ ลากเส้นตำแหน่งเพื่อจะใช้สร้างลวดลายให้ได้ง่ายขึ้นนะคะจากจุดกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้จะอยู่ที่ตำแหน่ง C นะคะเส้น C นี่ค่ะ ตรงกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะลากออกไปยังมุม A กับตรงฝั่งซ้ายและขวานะคะ นี่ แล้วก็จุดถัดมา ก็คือจัดถัดมาจากตรงกึ่งกลาง ก็จะเป็นจุดตัดตรงนี้นะคะ ลากไปหามุม B เส้นที่ลากเฉียงอย่างนี้นะคะ เราจะ สามารถทำการบากได้ ง่ายขึ้น บากคือการเพิ่มลวดลายเข้าไป ในตัวกระจังของเรานะคะ เขาเรียกว่าการบาก เดี๋ยวครูโบจะมีสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะสเกลของเราที่ครูโบทบทวน แล้วนักเรียนร่างด้วยดินสอนะคะ อันนี้ครูโบร่างทับแล้วอธิบายทับด้วยปากกาแดงเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ลักษณะการร่างสเกลเพื่อให้วาดง่ายก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ครูจะ ร่างแม่ลายกระจังใบเทศให้นักเรียนชม เริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ ฝึกวาดพร้อมกัน ฐานจะอยู่ตำแหน่ง D ค่ะ ฐานจะออกมาจากตำแหน่ง D ลากไป จุดที่ 3 ด้านบนนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ลากฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้ต้องมีขนาดสมมาตรกันกับฝั่งนี้นะคะ สร้างเห็นเส้นดำๆบางๆนี้ใช่ไหมคะ นี่คือรูปทรงรอบนอก รูปร่างรอบนอกของ ไม่ใช่รูปทรงสิ รูปร่างด้านนอก รอบนอกให้มองไปเห็นว่าเป็นลวดลายของกลีบดอกบัวค่ะ เราได้ดอกบัวดอกใหญ่แล้ว ต่อมาเราสร้างดอกบัวดอกเล็กนะคะ ดอกบัวดอกเล็ก จุดตัดฐานจะอยู่กึ่งกลางตรงนี้ค่ะ ก็คือช่องแรกของช่องที่1ด้านล่างนะคะ หาครึ่งหนึ่งของเส้นที่2นี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ หาครึ่งหนึ่งของเส้นที่4 นักเรียนอาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เพื่อความสมมาตรกันนะคะ มันก็คือจุด1เซนติเมตรนั่นเอง มาร์กจุดไว้แล้ว ยอดปลายอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนลากโค้งออกไปค่ะ ให้เส้นตรงนี้ขนานกับเส้นด้านนอกด้วย เราจะสร้างดอกบัวดอก เล็ก นี่เราก็จะได้ดอกเล็กกับดอกใหญ่ ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อด้วย ขั้นตอนเพิ่มเติมลวดลายก็คือการบากนะคะ เราจะบากด้านซ้ายก่อนนะคะ ทำเส้นลักษณะแบบนี้ โค้งมาแล้วเฉียงเข้ามาอย่างนี้ นี่คือการบากตัดบาก ยอดมันให้แหลมๆอย่างนี้นะคะ เส้นที่2ก็คือตามเส้นนี้เลย เส้นที่3ตามเส้นที่เฉียงมาอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ทำเช่นกันค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกบัวตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน การบากเราจะสลับ เราจะวางกึ่งกลางจากตรงนี้จุดบากตรงนี้บากแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้หาจุดกึ่งกลาง แล้วขีดเข้ามา 45 องศาค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ขีดเข้ามา 45 องศาจะอยู่จุดกึ่งกลางระหว่าง2เส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ บาก เพิ่มไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ซ้อนลายด้วยการเพิ่มดอกบัวดอกเล็กสุด จุดกึ่งกลางตรงช่อง แรกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของช่องสองช่องนี้ ลากไป เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้แม่ลายกระจังใบเทศแล้ว ครูโบจะเน้นด้วยปากกาสีดำให้นักเรียนเห็นได้ชัดนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องเน้นนะ อันดับแรก ลากเส้น ให้เกิดเป็นรูปทรงของกลีบดอกบัวดอกใหญ่ อันดับที่สอง ลากเส้น ให้เกิดรูปทรงของกลีบดอกบัวดอกเล็ก ตามตำแหน่งที่ครูโบอธิบายไป เส้นนี้ ลากให้เขาเรียกว่าการบากให้นักเรียนเห็นได้ชัดนะคะ ทั้งสองฝั่งต้องสมมาตรกัน แล้วก็จะได้รูปทรงของ ลายกระจังใบเทศที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ลืมตัดฐาน ยอดเขาก็จะแหลมๆพุ่งขึ้นไป นี่คือแม่ลายกระจังใบเทศลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วิธีการเขียน นักเรียนขานี่ก็คือแม่แบบลายกระจังใบเทศที่ครูโบได้ร่างสาธิตวิธีการวาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือสอดไส้เพิ่มเติมลวดลายภายในลายกระจังใบเทศลงไป วิธีการมีดังต่อไปนี้ เดี๋ยวเริ่มต้นจากการตีสเกลเหมือนลักษณะแบบเดิมนะคะ ครูโบตีสเกลลักษณะแบบเดิมแล้ว วางเครื่องหมายลักษณะแบบนี้แล้ว เราเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือเหมือนกันค่ะ ลากจาก D นะคะ จุด D นะคะ เพื่อสร้างรูปทรงของลายดอกบัวดอกใหญ่ ลายดอกบัวดอกใหญ่ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราได้ดอกใหญ่แล้ว เราเพิ่มดอกถัดมาค่ะ จะแตกต่างจากเมื่อกี้นิดนึง ดอกถัดมายอดจะอยู่ตรงช่องจุดตัด ถัดลงมาจากดอกใหญ่นะคะ ก็คือตรงนี้ และ ฐานก็คือ ด้านจุดตัดตรงนี้นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของ1ถึง2นี่หาจุดครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งของ4กับ5นะคะ เส้นที่2นั่นเอง ลากดอกบัวดอกนี้ลากไปค่ะปื๊ดก็จะเส้นคู่ขนานกับขอบด้านนอกนะคะ สร้างรูปทรงดอกบัวดอกถัดมา นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกถัดมาแล้ว ต่อมาค่ะ ดอกถัดมายอดเขาจะอยู่ตำแหน่งจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็อยู่จุดตัดตรงนี้ จุดที่2กับจุดที่4ค่ะ ลากไปหาเขานะคะ สร้างดอกบัวทั้งหมด 1 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก นักเรียนเห็นภาพไหมคะ จากนั้น นักเรียนเพิ่มเขาเรียกว่าเส้นขนาน สอดไส้ลายของเราเข้าไปนะคะ โดยการ เพิ่มเส้นให้ออกมาเป็นเส้นคู่ขนานเพียงเล็กน้อย ถัดออกไปซ้ายมือนะคะ ลากไปค่ะ แล้วลากฝั่งนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนลากเส้นคู่ขนานก็ ห่างออกจากจุดที่เราวาดดอกบัวดอกเล็กสุดนะคะ แบบนี้ เส้น ไม่สวยต้องลบออก ก็จะได้ดอกบัวลักษณะนี้เห็นชัดไหมคะ ต่อมาจะคือการบากค่ะ ครูโบว่าครูโบเปลี่ยนเป็นไส้ดินสอเป็นหมึกดำให้นักเรียนเห็นได้ชัดนะคะ การบากเส้นรอบนอกลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ ว้าบ 1 2 3ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ จากจุดที่เป็นจุดตัดมาอย่างนี้ นักเรียนเห็นชัดขึ้นไหมคะ จากนั้นด้านเส้นด้านในนะคะ เส้นนอกกับเส้นในเราทำตรงเส้นในนะคะ บากเส้นในตรงรอยตัดนะคะ ทำการบากเส้นในตรงรอยตัด ลักษณะก็จะเป็นการบากอย่างนี้ มองไม่ชัดใช่ไหมคะ แล้วจุด ดอกเล็กสุดให้เพิ่มตรงนี้ค่ะ ให้เส้นมันขนานกับเส้นนี้นะ เฉียง 45 เข้ามา นั่นคือการบาก เฉียง 45 เข้ามานะคะ จุดตรงนี้ดูดีๆนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเท่ากัน ครูโบจะไปย้ำสีดำให้นักเรียนเห็นได้ชัดคลิปต่อไปค่ะ การบากด้วยหมึกแล้วครูโบว่ายังนักเรียนยังเห็นไม่ชัดครูโบจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากลากเส้นสร้างดอกบัวดอกใหญ่ เห็นชัดขึ้นไหมคะ ได้ดอกบัวดอกใหญ่แล้ว ดอกถัดมาจะอยู่ตรงถัดมาตรงนี้นะคะ ลากขึ้นไป ตรงจุดที่ครูโบบอกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ครูโบแค่ลากซ้ำที่ครูโบอธิบายแล้วนะคะครูโบจะไปเร็วๆก่อนนะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นชัดขึ้นเนาะ ครูโบใช้หมึกหรือว่าแทนค่าด้วยสีหรือปากกาเมจิกเพื่อให้นักเรียนมองผ่านกล้องได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่นักเรียนเวลาล่างด้วยดินสอเบาๆมือนะ จากนั้นทำการบากนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ลายกระจังใบเทศที่เพิ่มรายละเอียดของ ลวดลาย เป็นการสอดไส้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เพิ่มด้านในเข้าไป จากจุดกึ่งกลางระหว่าง2กับ3ก็จะได้ดอกเล็กสุด ลักษณะแบบนี้ค่ะ หากจะเพิ่มยอดด้านบนก็หาจุดกึ่งกลางระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้ ชัดเจนนะคะ นี่ก็คือลวดลายของกระจังใบเทศครูโบเน้นด้วยปากกาให้นักเรียนเห็นชัดขึ้น วิธีการสร้างก็อย่างที่อธิบายไปนะคะ ครูจะทำ ลักษณะสมบูรณ์ของงานด้วยดินสอให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าเวลาส่งงานคุณครูนั้น การฝึกนั้น การเขียนด้วยดินสอนั้นจะมีลักษณะแบบไหนออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง หน้าตาในการลงลายเส้นจะไม่ดำเท่ากันลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ครูโบฝึกให้นักเรียนมองผ่านกล้องเราเข้าใจด้วยเส้นของหมึกค่ะ แบบนี้นะ สิ่งสำคัญคือ เวลาวาดความสมมาตรทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาต้องเท่ากันนะคะ และการบากนั้นหากครูเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอสอนบากอีกวิดีโอหนึ่งให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้นสำหรับงานลายไทยที่เพิ่มลวดลายด้วยการบากนะคะ นี่ก็คือลวดลายลายกระจังใบเทศค่ะ เส้นไหนไม่เอาลบออกนะคะ นักเรียนขา ชิ้นงานที่ลงด้วยดินสอนะคะครูโบทำตัวอย่างมาให้ดู ลักษณะลายเส้นก็จะใช้ลักษณะเบามืออย่างนี้ เวลานักเรียนทำงานเสร็จแล้วนักเรียนลบเส้นที่เป็นตีสเกลไว้ออกให้หมดทั้งด้านในลายกระจังแล้วก็ด้านนอกตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้ ส่งครูนะคะ โดยการเขียนชื่อด้านล่างมุมขวาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ซะทีเดียว นักเรียนต้องดูว่าตรงไหนที่มันเป็นลักษณะของฐานอาจจะเน้นน้ำหนัก ดินสอให้เข้มขึ้น ตรงที่เป็นลายด้านในอาจจะเข้มกว่าลายด้านนอก เพื่อให้แสดงลักษณะแสงเงานะคะ นักเรียนขา ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ จะเป็นลักษณะนี้พร้อมส่งคุณครูนะคะ ชิ้นงานก็จะมีน้ำหนักของลายเส้นตรงไหนที่อยู่ในจุดที่เหมือนแสงเข้าไม่ถึงก็จะเน้นเข้ม แล้วตรงไหนที่ได้รับแสงสว่างก็จะเน้นอ่อนนะคะทำให้มีน้ำหนักแสงเงาแบบนี้ เส้นไหนที่ไม่ใช้ให้ลบออกให้สะอาดค่ะ ด้านล่างฝั่งขวามือนะคะ เขียนชื่อ ให้เป็นตัวบรรจงนะคะ ให้อ่านออกสวยงาม ใช้เลขไทยนะคะ ระดับชั้นม.อะไร เลขที่เท่าไหร่ ด้านบนฝั่งซ้ายมือเขียนวันที่ที่ทำผลงานเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะ เท่านี้ตีกรอบด้านละ1เซนติเมตร ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นักเรียนก็พร้อมส่งคุณครูได้เลยค่ะ ย้ำนะคะ ห้ามวางไว้บนโต๊ะเด็ดขาด ส่งกับตัวคุณครูเท่านั้น และส่งภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ